ว่าทวิภาคีคืออะไรนะคะ ระบบทวิภาคีเนี่ยจะเป็นการจัดการการศึกษารูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้เรียนนะคะ มีอาชีพไปด้วยระหว่างเรียนนะคะ สวัสดีค่ะครูออนค่ะอานางสาวกิ่งการสังครัตน์ค่ะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาโลจิสติกส์นะคะ ในสาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนในระบบทวิภาคีค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะพอพูดมาถึงตรงนี้ว่าทวิภาคีคืออะไรนะคะ ระบบทวิภาคีเนี่ยจะเป็นการจัดการการศึกษารูปแบบหนึ่งนะคะ ที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้เรียนนะคะ มีอาชีพไปด้วยระหว่างเรียนนะคะ ที่นอกจากเรียนกับทางวิทยาลัยของเรา หนึ่ง ปีนะคะแล้วก็จะออกไปฝึกงานกับสถานประกอบการอีก หนึ่ง ปีค่ะ ข้อดีของการเรียนทวิภาคีนะคะ นักเรียนสามารถเอาความรู้ที่ได้จากครูนะคะ ไม่ว่าจะในส่วนรายวิชาคลังสินค้านะคะ การจัดการโลจิสติกส์เบื้องต้นนะคะ การจัดการนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ เอาไปปรับใช้ในสถานประกอบการ ในส่วนของสถานประกอบการนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้นะคะว่ามีสถานประกอบการอะไรบ้างนะคะ ที่จะรับพวกหนูเข้าไปฝึกงานนะคะ หรือว่ารายละเอียดของสาขาวิชาเนี่ยมีรายละเอียดการเรียนการสอนยังไงบ้าง ก็อย่าลืมสมัครเข้ามาเรียนทวิภาคีกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ